สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ พบพ้อกันอีกซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ อากาศดีดีพี่น้องจ๋า มาบอกว่า <laughs> อากาศทุ่งนามื้อนี้ดีค่ะ แต่ว่าที่สิบอกพี่น้องคือ พ่อมอด พ่อมอดลาวส่งคลิปอีหล่าขึ้นไปนั่งเทิงรถเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ดีใจหลายจ้ะพี่น้อง ลาวส่งรูปส่งคลิปให้เบิ่งเมื่อคืนเนี่ย ไอ้เมื่อคืนดอก ดึกๆ ประมาณตี 2 ตี 3 มั้ง เตยลุกมาทำธุระส่วนตัวเนาะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งโทรศัพท์พี่น้อง เลยไปเปิดเบิ่ง จั่งใดค่อยไปเต้นบับขึ้นหลังรถพ่อมอดพี่น้องเอ้ย พ่อมอดก็ดีใจหลายเด้ว่าลูกขึ้นไปนั่งรถให้ นั่งรถเจ้าของ เตยก็ดีใจจ้ะ เห็นแล้วก็ดีใจแม่นพี่น้อง ขนลุกพร้อมพู้นแหล้ว เว้าฮอดอีหล่ายามใดก็ขนลุกยามนั้น บัดคราวนี้ มื้อนี้พ่อมอดว่าเล่นอยู่ทางขอนแก่น พ่อมอดว่าเล่นอยู่ทางขอนแก่น บ่รู้ว่าจะเข้าบ้านบ่เนาะพี่น้อง ก็รอลุ้นกันว่าลาวสิเข้ามาบ่ เห็นลาวบอกว่าของมันเต็มรถ จะเอาของมาลงบ้าน มาลงไว้บ้าน เดี๋ยวจะรอเบิ่งว่าลาวสิเข้ามาบ่ เอานอนหัวก็ตื่นก็หาวนอนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้เนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่มอบสิ่งของ มอบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างให้พ่อคำมอดจ้ะ ลาวบอกว่าเต็มรถแล้ว เดี๋ยว <laughs> มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันใดพอเอามาเก็บบ้านได้ ลาวก็สิเอามาเก็บจ้ะ แต่เบิ่งระยะทางก่อนว่า จากบ้านเตยเนี่ย จากภูเขียวเนี่ย ไปขอนแก่น ไปบ้านงาน สถานที่ทำการแสดงน่ะ มันจะไกลปานใด แล้วเราเดินทางมาจากปากช่อง คันสิโค้งมาทางนี้ก็คือสิไกลโพดบ่ หรือสิย้านทันบ่ บ่ทันเวลา ย้านหยังซี้จ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งรอลุ้นกันค่ะพี่น้อง ว่าลาวสิได้แวะเข้ามาบ้านบ่เนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆ อัปเดต สิค่อยๆ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ เอ้า หรือแม่นเตยบ่ได้กินกาแฟ เตยคือหาวงาบหาวเงยจั่งซี้ นี่พี่น้อง รอลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าพ่อมอดลาวสิได้เข้ามายามใด หรือบ่เข้ามาจั่งใด เดี๋ยวสิได้แจ้งกันอีกเทื่อหนึ่งยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลาวบ่เข้ามาก็สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเราเบิ่ง <laughs> ลาวบอกว่าลาวอยากเอาของมาเก็บ เพราะว่าของที่ FC หลายๆ ท่านให้ไป ให้ไว้น่ะ มันเต็ม มัน ไอ้แคปด้านหลังแล้ว ลาวบ่มีหม่องสิวางของ ก็เลยว่าสิเอามาเก็บไว้ก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เมตตาและเอ็นดูพ่อคำมอดจ้ะ เอาสิ่งของ เอาแนวอยู่แนวกิน เอาหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เอาไปให้ลาวจ้ะ เมื่อคืนนี้ก็ขอบคุณคุณแก่นเนาะ คุณแก่น ขอบพระคุณคุณแก่นด้วยที่นำชุดนักร้องแล้วก็รองเท้า ราคาบ่แม่นถูกๆ พี่น้อง เอาไปให้ลาว ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่บ่ถิ่มบ่ปะพี่คำมอดเนาะ ยังติดตามนำเบิ่งอยู่ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะคุณแก่น ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ บ่ว่าสิ ขอบคุณทุกท่านแหละที่เข้าไปเบิ่งคลิปพ่อคำมอด แล้วหรือว่าคลิปเตยคือกัน คลิปช่องต้าวลูกตาลคือกันจ้ะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ คอมเมนต์หลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งแล้วก็ โอ้ย ชื่นใจเด้พี่น้อง เตยเข้าไปเบิ่งคลิปพี่มอด ที่ บ่ว่าสิเป็นคลิปที่ FC เพิ่นเอาอันนั้นให้ เอาอันนี้ให้จั่งซี้จ้ะ ที่ลาวลงไว้เนาะ คอมเมนต์มีแต่ โอ้ย มีแต่แนวดีๆ จ้ะ คอมเมนต์มีแต่ให้กำลังใจ แล้วก็อวยพรให้กันและกันค่ะ แล้วก็คลิปเมื่อคืนนี้อีก ที่อีหล่าขึ้นไปเทิงรถ ตอนอีหล่าสิกลับที่พักเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดทันได้เข้าไปเบิ่ง ให้เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าเต้นขึ้นรถแหมพี่น้อง โอ้ มีแต่คอมเมนต์แบบ คอมเมนต์ปังๆ แฮงแหมพี่น้องจ๋า รอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพื่อโชคเพื่อหมานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปก็ยิ้มไปเด้ คลิปเมื่อคืนนี้ก็ได้ คลิปอีหล่าเต้นขึ้นรถแหม จั่งใด๋ค่อยเต้นจ๊อดขึ้นไปบัดหนึ่ง ตัวน้อยๆ เห็นไหม เต้นขึ้นแล้วก็ คราวหนึ่งก็ลงมาไปขึ้นรถ กลับแล้วพะนะ บอกว่า เบิ่งยามใดก็ยิ้มยามนั้น <laughs> มันเป็นความสุขทางใจเนาะพี่น้องเนาะ มันว่ากันบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาฮัก เฮาศรัทธา เฮาชื่นชอบสิ่งใด เฮาก็มีความสุขกับสิ่งนั้นเด้พี่น้อง <laughs> เป็นคือเตยบ่ พี่น้องเป็นคือเตยบ่ เว้าฮอดอีหล่ายามใดขนคิงลุกยามนั้น เป็นคือเตยบ่จ้า พี่น้องจ๋า ท่านใดเป็นคือเตยคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งพุ้นเด้ แต่มื้อเช้า แต่ก็ท่องแต่เช้าแล้วก็ บ่ได้ลืม บ่ได้ลืมเด้อพี่น้อง ท่องซุมื้ออยู่เด้คาถาอุ๋งอิ๋ง โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง สาธุ ขอให้ผมสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ อีหล่าเอ๋ย ขอให้เบิดหนี้เบิดสินไวๆ ขอให้มีคนฮักคนเมตตาไปไสมาไสตลอดปลอดภัยเด้อ ขอให้ได้มีแต่ความสุขกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้ครอบครัวพ่อมอดกับแม่เตยประสบผลสำเร็จในเร็ววันเด้อ อีหล่าเด้อ สาธุ เนาะพี่น้อง เป็นความสุขทางใจเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะพี่น้อง มันเป็นความสุขส่วนบุคคลเนาะจ้ะ มันว่ากันบ่ได้ เตยก็มีความสุข เว้าฮอดยามใดขนคิงลุกยามนั้น <laughs> จ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ดีดี นั่นเห็นบ่ บ่ได้ว่าบ่ได้ตั๋วเด้พี่น้อง เตยบ่ได้ตั๋วเด้ ขนคิงลุกยาบๆ อีหลีเด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋ว <laughs> ผู้ลางคนอาจสิว่าเฮาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เขาบ่ได้ฮักบ่ได้ศรัทธาในสิ่ง ในคือกับแบบเฮาเนาะพี่น้อง เขาอาจจะมองว่าเฮาจั่งใดจั่งหนึ่ง แต่ว่าเตยก็บ่ได้สนใจดอกพี่น้อง เฮาฮักในสิ่งที่เฮาศรัทธาเนาะ เฮามีความสุขกับตรงนั้น บ่ว่ากันพี่น้องจ๋า ใจไผใจมันเนาะพี่น้องเนาะ ความคิดไผความคิดมัน ห้ามกันบ่ได้ ว่ากันบ่ได้พี่น้องจ๋า แล้วก็ว่าแต่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปาช่องต้าวลูกตาลนำเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันจูงแขนกันไปเด้อพี่น้อง จูงแขนเตยไปนำแน่ ให้เตยข้ามฝั่งไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้ช่องต้าวลูกตาลข้ามฝั่งไปนำแน่ อาศัยพี่อาศัยน้องสู่ผู้สู่คนละจ้าพี่น้องจ๋า บ่มีหยังดอกพี่น้อง มาบอกความมันรู้สึกที่อีหล่าขึ้นไปนั่งหลังรถพ่อมอดซื่อๆ ละว่ามีความสุขจ้ะ มีความสุข เบิ่งคลิปแล้วมีความสุขแฮง แล้วก็เอฟซีหลายๆ ท่านที่เอาของเอาหยังไปให้พี่มอด ก็ต้องขอบคุณหลายๆ ค่ะ เบิ่งแล้วก็มีความสุขนำ แล้วก็ดีใจนำพี่มอดนำจ้ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ บ่รู้ว่าลาวสิเข้าบ้านบ่เนาะ รอลุ้นกันพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องจ๋า รออัปเดตว่าพ่อมอดสิเข้าบ้านบ่ ดีใจค่ะ ดีใจ ฝากเข้าไปเบิ่งคลิป ท่านใดบ่ทันเข้าไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปช่องคำมอดลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝากช่องต้าวลูกตาล Channel นำแน่ จูงแขนไปนำพร้อม ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ พบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ สวัสดีค่ะ